นี่มาซื้อแบบให้แฟนเป็นงูื้อได้มาที่รซื้อห้มนหลายแล้วมันเนี่วนี้ะอแบกาบทนี้หลอ่า่บกย็ได้ม เป็นครูอ่าซื้อเรียบร้อยแล้วรอแท็ปรับไสเหลือ mm hmm. มาส่งเดี๋ยวสีแต่วันยังไ่บอกญาติเ่ยอาจจะเป็นเสพไพ่้าดูถึงกรุงเทพแล้วเขาจะถ่ายไหมพี่ค่ะใช่ไหนีหวงเขาสวยไหมสวยแต่มันแบบแสงอะมันไม่เห็นไหนดูะนะเดี๋ยวไปเอากล้องก่อนอขอบคุณไงไปเอากล้องก่อนมัน ใช่มกหันมาขงข้อเหรอไม่บอกของใครเนี่ยของใครฮะ <c ười> ตะกี้เป็นของใครแล้วตะกี้เป็นของตัวเ,อ,อ,เอง <c ười> <c ười> เอาตะกี้เป็นของเข้าเหรออันนี้แหละฮะ <c ười> อันนี้เป็นของใครเป็นผู้หญิงของผมผู้หญิงผู้ชายอันเป <c ười> ็นของผู้หญิงกัเป็น,น <c ười> <c ười> ของผู้หญิงก็ของผู้หญิงไง <c ười> ใช่ก็เป็นของผู้หญิง เขาว่าแล้วเต็กต้องซื้อให้เขาด้วยซื้อหรอใช่ให้<ว>เปลส่ไหมลองใส่อีกข้างหนึ่งได้ไหมลองใส่นะลองเฉยๆฮะซื้อสองวงซื้อวงเดียวสองวงวงเดียวเเขาเปิดให้ดูสองที